มาให้ดูเสื้อ ราคาหนึ่งร้อยแปดสิบบาท เลือกได้ ร้านนี่แบบ เสื้อสูงท่วมหัว เออ ร้านเนี้ย ที่เดอะมอลล์ท่าพระ ว่าจะไปเอามาอีก <laughs> เรื่องของเรื่องคือ เสื้อพุนเกือบทุกตัวเลย แต่ด้วยความที่เอ๊ยยังไงดี ตังหด <laughs> แป๊บนึงแป๊บนึง อ๋อ สมัยก่อนใช่ป่ะ ชอบไปเที่ยวเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ไปดูต้นแบบต้นสักสูงๆอะไรเงี้ย ก็เลยเสียใจว่าไม่ได้ไปอีกแล้ว อืม แต่เราก็ขอให้พ่อเราพาไป พ่อจิ๋วอะไปเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์กัน เป็นอุทยานแห่งชาติเหล็กน้ำพีอะไรแบบเนี้ย มีเขื่อนเขื่อนสิริกิติ์ก็ไปบ่อย อืม เพราะว่าพ่อเราชื่อปะกิ <laughs> เข้าใจปะ เออ นี่ให้ดูเสื้อตัวละแปดสิบบาท มันไม่ใช่แฟชั่นนะ ต้องต้องทำใหม่ได้แล้วนะ สวนกระแสแลจะไม่รวยหรอกฉันจะบอกให้ น่าเบื่อได้หาไป ดูเสื้อฉัน ดูเสื้อฉัน เป็น เป็นคอเต่า คอเต่าไหม แขนยาว ใส่หลวมเลยอะมันเหมือนแบบว่า มันทำมาใหญ่อะให้เรายืดได้เอ้ยมันแขนยาว มี มี ต้องเรียก architecture เหรอ <laughs> แขนเสื้อด้วย ใส่แล้วนุ่ม หอมน้ำยาปรับผ้านุ่ม แล้วถ้าถ้าสมมติว่าเราซื้อนี้มาใช่ปะ มันคือการเสพติด <laughs> ของพวกเนี้ย น้ำยาปรับผ้านุ่มอะไรแบบเนี้ยโอ้แต่ด้วยตาเราเป็นคนแบบว่า มองอะไรไม่ได้เรื่องจากส้วมมันสกปรกใช่ปะส้วมที่บ้านอ่ะเล่าให้ฟังส้วมที่บ้านมันสกปรกมากทีเนี้ย แบบมองไม่ได้เลยมองแล้วจะร้องไห้แบบว่า ไม่ชอบอะกลัวอะไรแบบเนี้ยเราพูดแล้วนะเขาจะตีเขาใช่ปะ เดี๋ยวนาเขาตี <laughs> เพราะ เพราะว่า เขาไม่เข้าใจว่าเรามีหูทิพย์ไง เออ เราก็ ไอตอนไม่มีอ่ะก็ธรรมดานั่นแหละ ใช้ชีวิตทั่วไปแต่ชอบแบบว่า ชอบหลอกตัวเองว่าเฮ้ยเขาดีอ่ะ ปล่อยเขาเถอะแม่เขาอาจจะรวยอะไรอย่างเงี้ย <laughs> อะไรประมาณนี้ปะ ประมาณนั้นแหละเพราะว่าตัวเราอยากจะรวยไงเราก็เลยบอกแสดงว่าเขาอาจจะรวยอะไรแบบเนี้ยเออเพราะเรายังอยากรวยเลยประมาณเนี้ย เรายังอยากมีเงินเลยอะไรแบบเนี้ย เข้าใจปะ เออประมาณนั้นแหละ ก็มีมองมองแต่ก็ <laughs> แต่ก็ต่ำไปนิดนึง <laughs> ไม่ต่ำหรอก หูมันต่ำเนี่ยหูมันไม่ได้ยิน เหรอ ใช่หูมันไม่ฟัง พวกเนี้ยหูมันไม่ค่อยฟังแล้ว แกดูขี้อะ กำลังนั่งหงุดหงิดชีวิตอยู่ ต้องรับผิดชอบร่วมกันแหละ โทษคุณทักษิณคนเดียวก็ไม่ได้แหละ ถ้าถ้าผิดจริงก็ต้องผิดยกพรรคเลยอะ โทษหัวหน้าพรรคคนเดียวไม่ได้ด้วยนะ ต้องลากลูกพรรคมาร่วมกันด้วย ถ้าผิดจริงอะนะ อืม ก็แล้วแต่ความชอบอะนะ <laughs> เรียกว่าบ้านคนจัดใหญ่ <laughs> แกถามเนสแกไป แกไปถามพี่ชายแกดีโคดดี้ <laughs> ว่าสนใจฉันเป็นเจ้าสาวไหม <laughs> เดี๋ยวฉันรวยแล้วพูดพูดไม่ได้นะ <laughs> เดี๋ยวฉันรวยแล้วพูดยากนะ